หลังจากนายอำพล อังคภากรกุลครับผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีได้รับแจ้งร้องเรียนจากประชาชนว่ามีการลักลอบเล่นการพนันตีไก่ชนในพื้นที่ตำบลม่วงค่อมอำเภอชัยบาดาลโดยมีการเชิญชวนทางโซเชียลมีเดียนะครับว่า
ชิ้นที่เก็บไว้ภายในห้องพักคอนโดมิเนียมย่านรัชดาภิเษกหลังตำรวจสน.สุทธิสารได้เบาะแสว่าที่แห่งนี้มีการเรียกบริษัทขนส่งเข้าไปรับพัสดุซึ่งเป็นบุหรี่ไฟฟ้าจำนวนมากเพื่อจะส่งให้กับลูกค้าจึงนำกำลังเข้าจับกุมผู้ต้องหา
พลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีนะคะได้มีการสั่งการให้ที่ทำการปกครองจังหวัดลพบุรีและชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองตำบลเขาพระงามร่วมกันเปิดปฏิบัติการควิกวินตามโครงการ1ตำบล1การปราบปรามผู้ค้ารายย่อยในพื้นที่อำเภอเมืองลพบุรีค่ะตามที่พี่น้องประชาชนนะคะได้ร้องเรียน
โรงเรียนอยู่ใกล้ชุมชนที่มี ปัญหามีความเสี่ยงก็ รอบๆโรงเรียนมันเป็นป่า ก็มีความเสี่ยง
โอเคครับ
โรงเรียนทั้งนักเรียนแล้วก็คนทั่วไปมีการขายบุหรี่ไฟฟ้าเยอะมีสิ่งเสพติดเยอะแยะแล้วโรงเรียนก็ใกล้
จากปัญหาที่พบในบริเวณนี้นะครับก็ในปีที่ผ่านมานะครับก็ยังปรากฏว่ามีสารเสพติดอยู่
จากสภาพปัญหาโดยรอบโรงเรียนชัยบาดาลพิทยาคม นายวรวิทย์ คำพึก ผู้อำนวยการโรงเรียนชัยบาดาลพิทยาคม นางสาวสายนทีมั่นสรุง รองผู้อำนวยการโรงเรียน กลุ่มบริหารวิชาการ กลุ่มบริหารแผนงานและงบประมาณ กลุ่มบริหารงานบุคคล นายพัชรพลผลเพียร รองผู้อำนวยการ กลุ่มบริหารงานทั่วไป และกลุ่มบริหารกิจการนักเรียน ดำเนินงานบริหารสถานศึกษาแบบมีส่วนร่วม ได้รับความร่วมมือจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน หน่วยงานภาครัฐและเอกชน ประชาชนตำบลม่วงค่อม ร่วมกัน ป้องกันเฝ้าระวัง แก้ไข และพัฒนาสังคมของชุมชน จากการได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน พัฒนานวัตกรรมสถานศึกษาสีขาว Six Frost Model ปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีองค์ประกอบดังนี้ 1. แรงของการป้องกัน Force of Protection สร้างการรับรู้ รณรงค์ ป้องกัน เฝ้าระวังทั้งในและนอกโรงเรียน ประสานความร่วมมือจากชุมชน 2. แรงของการสืบค้น Force of Scanning สำรวจจุดเสี่ยงภายในและนอกโรงเรียน คัดกรองนักเรียน ติดตามสถานการณ์ยาเสพติดและอบายมุขร่วมกับชุมชน 3. แรงการบริหารจัดการ Force of Management ผู้บริหารกำหนดนโยบายแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินโครงการ สนับสนุน กำกับ ติดตาม และสร้างขวัญกำลังใจแก่ผู้ปฏิบัติงาน 4. แรงการเพิ่มยกระดับทักษะ Force of Reskill Upskill ยกระดับทักษะสมรรถนะที่สำคัญในอนาคตตามความถนัดของผู้เรียน เสริมสร้างคุณลักษณะอันพึงประสงค์ 5. แรงการรักษา ดูแลติดตาม Force of Treatment กำกับติดตามให้คำปรึกษาตามกระบวนการของคลินิกเสมารักษ์ ประสานงานกับผู้ปกครองและหน่วยงานที่มีความเชี่ยวชาญ 6. แรงการประเมินผล Force of Assessment รับฟังเสียงสะท้อนจากนักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน จัดทำรายงานผล สร้างขวัญและกำลังใจให้กับนักเรียน จากการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ในปีการศึกษา 2565 โรงเรียนชัยบาดาลพิทยาคม ได้รับรางวัล เสมาปปส ผลงานดีเด่นระดับเงิน ในปีการศึกษา 2566 โรงเรียนชัยบาดาลพิทยาคม ได้รับรางวัล เสมาปปส ผลงานดีเด่นระดับทอง และในปีการศึกษา 2567 นี้ โรงเรียนชัยบาดาลพิทยาคม ได้รับความร่วมมือจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาลพบุรี สถานีตำรวจภูธรม่วงค่อม องค์การบริหารส่วนตำบลม่วงค่อม โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลม่วงค่อม ศูนย์ฝึกนักศึกษาวิชาทหาร มณฑลทหารบกที่ 13 โรงเรียนบ้านหมี่วิทยา โรงเรียนท่าหลวงวิทยาคม และโรงเรียนยางรากวิทยา ร่วมมือ ร่วมใจ ปกป้องเยาวชนไทย ห่างไกลยาเสพติด จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน
ถ้าหลายดวงใจช่วยกันฟันฝ่าหันหน้ากันมาแล้วร่วมใจ หลายๆกำลัง